สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์โปรปริ๊นแห่ง Pro Prince Golf Academy นะคะ
ครับได้ครับ
ค่ะ งั้นเริ่มด้วยคำถามแรกนะคะ ทำไมถึงเริ่มเล่นกอล์ฟ อยากทราบแรงจูงใจอะค่ะ
ก็จริงๆผมชอบเล่นดนตรีอะครับแต่คุณพ่อก็ขอให้มาเล่นกอล์ฟอยากให้แบบลองพิสูจน์ดูตอนแรกก็ไม่ตั้งใจก็ไปสอบไปสอบกอล์ฟด้วยความแบบไม่ตั้งใจแต่พอถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้จริงๆเหรอก็มองมาตั้งใจซ้อมแป๊บเดียวก็สอบผ่านเลยครับก็เลยเป็นโปรมาตั้งแต่นั้นก็น่าจะเกือบสิบปีแล้วน่าจะสิบปีแล้ว
ค่ะ แล้วหลังจากที่เป็นโปรปริ๊นแล้วเนี่ย ทำไมถึงคิดว่าจะมาเปิดสอนนะคะ
ก็จากที่ตอนแรกโดนคุณพ่อบังคับก็เลยได้ไปศึกษามาเพื่อให้ตัวเองได้ตีกอล์ฟได้ดีขึ้นดูนักกอล์ฟคนนู้นคนนี้ที่ชื่นชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยได้มีความรู้จากโรงเรียนสอนกอล์ฟชื่อดังจากที่เรียนจบกอล์ฟมาที่แบบก็เลยอยากจะเผยแพร่ดูเพราะว่าตอนที่เราเรียนรู้เราก็เรียนเราเรียนรู้จากนักกอล์ฟที่เราชอบว่าเขาทำแบบไหนเขาฝึกซ้อมยังไงอะไรแบบนี้ครับแล้วเราก็ทำตามแล้วเออมันได้ผลนะเราก็คิดว่า วิธีที่เราพัฒนาตัวเองมามันก็น่าจะช่วยให้ผู้อื่นดีขึ้นได้ครับ
อยากทราบว่านักกอล์ฟที่โปรปริ๊นชอบเนี่ยมีใครบ้าง
ก็ถ้าทางฝั่งเมืองนอกเนี่ยก็คงสมัยก่อนเนี่ยชอบเซอร์จิโอกาเซียสมัยนี้ก็ชอบดัสตินจอห์นสันบรูคเคปกาอะไรเงี้ยครับใช่นี่คือทางฝั่งเป็นนักกอล์ฟต่างประเทศใช่ถ้านักกอล์ฟไทยก็คงจะเป็นเอ่อธงชัยใจดีอะไรอย่างนี้ธรรมนูญศรีโรจน์ประหยัดมากแสงอะไรครับเป็นรุ่นพี่ๆในในวงการเลย
อืมค่ะซึ่งซึ่งหลักการสอนของเขาเนี่ยก็คือเอามาใช้กับที่โรงเรียนที่โปรปริ๊นสอนอยู่ในตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันจะเป็น modern swing ครับใช้แบบเรียนรู้การออกแรงตามวิทยาศาสตร์ที่แบบถูกหลัก
อืม ค่ะ โปรปริ๊นลองบอกมาสักข้อหนึ่งได้ไหมคะว่าทำไมถึงควรจะเข้ามาเรียนที่นี่กับโปรปริ๊น
ก็คือที่นี่ครับทางเราก็ทางตัวผมเองก็จะสอนเออจากอาจจะตอนเด็กเริ่มตีมาไม่ถูกวิธีแล้วก็มีอาการบาดเจ็บมีบาดเจ็บที่หลังที่คอแล้วเราก็มาเรียนรู้ว่าจากแต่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 ก่อนก็เป็นนักบอลนักฟุตบอลอยู่แล้วก็เล่นกีฬาอยู่แล้วแต่ก็ก็เคยคิดว่าตัวเองแข็งแรงแต่พอมาเล่นกีฬากอล์ฟแล้วมันมีอาการบาดเจ็บก็เลยเริ่ม เอ่อสงสัยว่าเฮ้ยเราต้องออกแรงยังไงจากที่แบบเรียนสายวิทย์คณิตมาด้วยก็มีอาจจะมีความรู้เรื่องมุมตกกระทบฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มาลองศึกษาแล้วก็ค้นพบศาสตร์แบบเออ modern swing วงวงสวิงกอล์ฟสมัยใหม่ที่แบบถูกหลักวิทยาศาสตร์ออกแรงทั้งในแนวดิ่งแนวระนาบแนวแนวนอนแนวดิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีแรงดึงแรงเหนี่ยวคือมันมีแรงเยอะมากมายซึ่งเวลาที่ผมพัฒนา ลูกศิษย์เนี่ยก่อนที่เราจะสร้างแรงเราต้องดูก่อนว่าเราทำอะไรที่เราเสียแรงในการที่จะปล่อยสู่การปะทะลูกเราก็จะแก้ตรงนั้นเพราะนั้นแบบ โดยส่วนใหญ่แล้วผมก็จะทำให้นักกอล์ฟทุกคนตีไกลขึ้นกว่าเดิมโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากขึ้นแต่ทำทุกอย่างน้อยลงเพราะว่าผมเชื่อว่าการตีไกลในส่วนหนึ่งมันเป็นเทคนิคซะมากกว่าแล้วก็จะมีวิทยาศาสตร์การกีฬาออกกำลังกายท่าทางพัฒนากล้ามเนื้อในส่วน ในส่วนที่กอล์ฟใช้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่อันนี้ก็คือผมก็จะครอบคลุมได้หมดแนะนำได้หมดวางแผนการเล่นกอล์ฟให้ได้ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่
โหนี่ขนาดยังไม่ทันได้มาเรียนก็มีความรู้มากมาย เยอะมากงั้นอย่างนี้อ่าในอนาคตคิดว่าทางโรงเรียนของ
อ่า
โปรปรินเนี่ย จะมีอะไรเพิ่มเติม นอกจากการสอน
ก็ คิดว่าคงจะเริ่มเผยแพร่ความรู้ที่ตัวเองเรียนรู้มาอาจจะมีแต่อาจจะมีหลายคนที่ ได้รู้มาแล้วแต่หลายคนก็อาจจะ ไม่รู้จะหาช่องทางที่ไหนผมก็จะนำความรู้ตรงนั้นมาเผยแพร่แล้วก็อาจจะมีผมก็จะมีความอาจจะมีความสามารถในการแบบปรับแต่งไม้กอล์ฟจูนไม้กอล์ฟก็จะเปิด ว่ารับว่าผมเป็นคน คิว ซี อาจจะให้ช่างมาทำแต่ว่าตัวผมไม่ได้ทำเองแต่ผมเป็นคนควบคุมว่าเออออกแบบให้ว่าไม้กอล์ฟคนนี้ speed เท่านี้ควรจะเป็นอย่างนี้ในอนาคตคงจะลงเครื่อง launch monitor มาเพื่ออธิบายให้นักกอล์ฟ ได้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็จะมีช่อง YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลองติดตามกันดูครับตอนนี้ก็จะมี เพจ Pro Prince Golf Academy แล้วก็ ไอ จี ก็ชื่อนี้เลย Pro Prince Golf Academy ใช่ก็ลองกดลองหาดูได้ครับใช่
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วประสบการณ์การสอนที่ที่เคยผ่านมามี พอจะเล่าได้ไหมคะว่ามีเรื่องไหนบ้างที่แบบประทับใจ
ก็จริงๆลูกศิษย์ผมก็มีประทับใจหลายๆเรื่องเพราะว่าบางคน ถ้าอย่างเด็กเนี่ยบางคนเขาจะผมก็จะหลอกล่อให้เด็กแบบ ฝึกโดยที่ไม่รู้สึกเบื่อแล้วสุดท้ายเขาจะแบบฝึกเยอะแล้วเขาก็เก่งไปโดยที่เขาสนุกไปด้วยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะจากประสบการณ์ตรงที่แบบพ่อพ่อบังคับก็จะมีมีมุมที่แบบ ไม่อยากตีบ้างทีนี้ผมก็จะแบบสนิทกับเด็กก่อนให้เด็กอยากตีเพราะพ่อแม่หลายคนอยู่นี้ก็อยากคาดหวังให้ลูกตีไปยาวๆแต่ผมก็มีเพื่อนที่แบบว่าตีกอล์ฟมาดีแต่พอถึงช่วงอายุหนึ่งเขา หนีได้เขาก็หนีไปเลยผมก็ต้องการจะคีปไว้เพื่อให้ เด็กคนนั้นก็จะคุยกับผู้ปกครองว่าเออผมมีแผนแบบนี้นะผมต้องการให้เขาคีปมาก่อนให้เขามาที่โรงเรียนผมได้ให้เขาสนิทกับผมให้เขามีความ ไว้ใจ ที่จะมา ที่จะมาที่จะมาเหมือนอาจจะมาเล่นกับผมเชื่อที่ผม บอกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็เล่นผมก็จะให้ เล่นเป็นเล่นเรียนเป็นเรียนคือถ้าเล่นอันนี้แล้วเดี๋ยวต้องมาซ้อมอันนี้นะต้องมาฝึกอันนี้เราก็จะวางระบบรากฐานเพื่อสร้าง speed ใช่ก็จะมีจะประทับใจก็จะมีจะมีแบบอ่าอาจจะเป็นถ้าอาจจะเห็นในเพจเยอะๆก็คือแบบน้องวินก็คือน้องวินเนี่ยตอนแรกผมไปเจอเนี่ยเขาก็เรียนที่สถาบันแห่งหนึ่งแล้ว น้องวินอาจจะมีความแบบ ไม่ตั้งใจหรือยังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจก็สถาบันนั้นก็เหมือนไม่ค่อยดูแลผมก็ได้ได้เป็นอาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้เจอกันได้เจอกันก็เลยแบบเออดูแลก็คุณพ่อเขาก็ ไว้ใจไว้ใจให้มาให้มาก็ปรับ ค่อยๆใส่ค่อยๆเรียนรู้กันไปสนิทกันไปตอนนี้เขาก็ ตีดีคือตีก้านแข็ง head speed ดีอยู่เวลาที่มาเรียนคือทุกคนผู้ใหญ่ก็จะแบบเฮ้ยสงสัยให้เด็กคนนี้คือใครอะไรเงี้ยอาจจะมีน้องคิน ซึ่งก็เป็นลูกลูกชายของ ลูกศิษย์อีกคนนึงเอ่อแบบอะไรเงี้ยในโรงเรียนอ่ะอันนี้ก็แบบพ่อแม่สนับสนุนดีก็จะ คุยเล่นกันแค่แอบใส่เทคนิคค่อยๆใส่ทีนิดทีนิดเป็น modern swing ก็จะเป็นวงสวยๆอยู่อยู่อยู่ในเพจอะไรเงี้ยก็จะประทับใจที่แบบ เอ่อทำให้เด็กแบบ มีความสนุกแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จากที่แบบเคยตีไม่ไกลก็ตีไกลขึ้นมา โดยที่ออกแรงน้อยบางคนบางคนก็อาจจะต้องคิดว่าต้องใช้แรงในการตีเยอะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นเทคนิคผมก็จะปรับให้แล้วเขาก็จะมีความสุขกับการเล่นกอล์ฟ อะไรเงี้ยครับใช่ก็ประทับใจประทับใจเยอะ
ประทับใจหลายอย่างเลย
ใช่ประทับใจหลายอย่าง
แสดงว่า มาเรียนที่นี่มันมีอะไรดีๆมากมายจริงๆค่ะ
ใช่ครับบางทีผมก็จะ ร่าเริง
<laughs> งั้นสุดท้ายอยากจะให้คุณโปรปริ้นได้ฝาก ผลงานแล้วก็โฆษณาเกี่ยวกับโรงเรียนของโปรปริ้นนะคะ
ฝากผลงานนะครับก็แบบเออ ตอนนี้อาจจะยังไม่มีรูปธรรมอะไรมากแต่ลูกศิษย์ก็จะแบบได้ถ้วยเวลาไปแข่งการกุศลก็ได้มันเยอะแยะที่โรงเรียนก็ตั้งถ้วยไว้ ไว้เต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ปีที่แล้วอาจจะเพิ่งผ่านโควิดมาก็เด็กอาจจะยังไม่ค่อยได้ส่งแข่งอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวก็จะส่งแข่ง ไปถ้าติดตามกันดูก็ในเพจ Pro Prince Golf Academy ก็อยู่ใน สนามไดกอล์ฟท็อปคลาสนะครับเอ่อเป็นพุทธมณฑลสายสองท็อปคลาสจะใกล้กับพาติโอ เส้นกาญจนาใช่ถ้าเราลองมาก็ลองดูในเพจได้ก็จะมีรูปแนะนำมีอะไรอย่างนี้ใน ไอ จี ก็ Instagram ก็ชื่อเดียวกัน Pro Prince Golf Academy นะครับ ก็ถ้าไงก็ฝากไว้ด้วย
ได้เลยค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณโปรปริ้นแห่ง Pro Prince Golf Academy มากๆนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ